มาดูเผื่อใครอยากรู้ว่าการตรวจทวารทำยังไง ไม่รู้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันสำคัญเหมือนกัน อย่างแรกคือการใช้หล่อลื่นค่ะ ก็อาจจะเหมือนบางคู่ใช้นั่นแหละ อันเดียวกันเลย หลังจากนั้นก็ค่อยๆใช้นิ้วล้วงเข้าไปช้าๆค่ะ อย่าเพิ่งเข้าไปเลยนะ เข้าไปประมาณข้อหนึ่งก่อน สัมผัสแรงบีบจากหูรูดไปด้วย ดูว่าหูรูดมันหลวมไหม แคบไปไหม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ดูผิวสัมผัสต่างๆ อย่างเช่นริดสีดวง มันก็จะหยุ่นๆค่ะ หรือว่ามันมีรูเปิดจากฝีคัณฑสูตรหรือเปล่า มันก็จะเป็นตุ่มออกมา พอหลังจากนั้นก็ดันนิ้วลึกเข้าไปอีก จนกระทั่งมันไปสัมผัสต่อมลูกหมากค่ะ ตรงนี้เราก็จะสามารถบอกได้ว่าต่อมลูกหมากโตหรือเปล่า มีก้อนหรือเปล่า มีติ่งอะไรนูนๆออกจากต่อมลูกหมากหรือเปล่า ประเมินต่อมลูกหมากได้ค่ะ และเมื่อสอดนิ้วเข้าไปแล้ว เราก็ล้วงรอบๆค่ะ ดูว่ามีติ่งเนื้อหรือเปล่า มีก้อนหรือเปล่า หรือสัมผัสตรงไหน แล้วมีเลือดออกมาหรือเปล่า แบบนี้ก็จะประเมินมะเร็งส่วนปลายทวารได้ด้วยค่ะ เราอาจจะช่วยชีวิตได้ โดยการล้วงก้นธรรมดานี่แหละอ๋อตรวจเสร็จแล้วอย่าลืมเช็ดตูดให้คนไข้ด้วยนะ